จิตวิญญาณไม่ใช่ body หรืออวัยวะ สิ่งที่เจ็บปวดครั้งแรกคือ จิต เพราะจิตถูกกดดัน จิตถูกบีบคั้น แม้แต่อัตตายังรู้สึกเลยว่าฉันถูกบีบคั้นฉันเจ็บปวดแล้วก็ย้อนกลับไปลึกกว่านั้นก็คือ ชีวิตแท้ๆคืออะไรรู้ไหม เนี่ยคุณยังไม่รู้จักชีวิตแท้ๆของคุณเลย คุณกลับเอาสิ่งที่เป็นตัวตนหรืออัตตาไปทำร้ายจิตคุณจนกระทั่งว่า คุณแอนตี้แล้วต่อต้าน สิ่งที่ไปกระทบจิตวิญญาณของคุณทั้งๆที่เป็นคนก่อมันขึ้นมา
ค่ะชีวิตแท้ๆคือจิตวิญญาณของเราอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ใช่ร่างกาย
ไม่ใช่ร่างกายไม่ใช่ body ที่คุณพอใจที่คุณหลงไหล
ไม่ใช่ body ค่ะ อืม
ของนี้มันอยู่แค่ชั่วคราว
อื
body นี้อยู่แค่ชั่วคราว
ม
ไม่เกิน100 ปี
เดี๋ยวมันก็เปลี่ยน
มันก็เปลี่ยนไปอยู่หา body ใหม่
ค่ะ
คราวนี้บุญวาสนาที่เราจะได้ body ใหม่อ่ะ
อืม
มันอยู่ที่คืนบุญวาสนาที่เราสั่งสม
ปัจจุบัน
ใช่
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเราอยากได้ body ใหม่ไหมถามว่าเราตอนนี้เราอยากได้ body ใหม่ไหม
ยังไม่อยากค่ะ
ยังไม่อยากแล้วเราต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมเราต้องได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วเรามีโอกาสไหมที่ไม่ได้มันเลย
ก็มีโอกาสค่ะ
ค่ะ
อืม
คุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันคุณมีสิทธิ์เลือกอยู่แน่นอนว่าคุณจะเลือก ไปหาร่างกายใหม่ไหม แล้วคุณมีสิทธิ์เลือกที่จะไม่เอาร่างกายแล้วสลายพลังงานได้ไหม
อ๋อค่ะ อืม
เรามีสิทธิ์ที่จะทำสองอย่างสามอย่างสามวิธีวิธีหนึ่งฉันจะต้องเลือก body ใหม่ที่ดีกว่านี้
อืมค่ะอืมอืม
แล้วเราจะไม่เอา body เราจะไม่เกิดแล้วเราจะสลายพลังงานให้คืนแก่กฎธรรมชาติกฎธรรมชาติคือกฎของจักรวาลกฎของจักรวาลที่เขาเรียกว่าศาสนา
อืม
ที่เราอาจจะสมมุติมันเท่านั้นเองจริงๆไม่ใช่จักรวาลไม่มีสมมุติไม่มีสมมุติว่าศาสนาโน้นศาสนานี้แต่ศาสนาทุกศาสนาเป็นหนึ่งเดียวกันตรงนี้เข้าใจไหม ทำไมถึงบอกว่าทุกศาสนาหรือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นหนึ่งเดียวกันเพราะว่า จักรวาลไม่เคยบัญญัติอะไรออกมาเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจาก ธรรมชาติที่มันเป็นไปอย่างที่มันเป็น
อืม
แต่เรากลับไปตัดสินว่านี่เรา แล้วเราให้คุณค่าแก่เรา เรานี่ก็หมายถึง body แต่ลึกไปกว่านั้นคือ soul คือจิตวิญญาณ เราไม่ได้เคยคำนึงถึงมันเลย แล้วเราก็ใช้ body ของเรา ที่เรียกว่าตัวกูของกูนี่ก็ไปทำร้ายจิตวิญญาณ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
อืมค่ะ ค่ะ
<laughs> เวลาฟังมาร์กอยู่กับจิตอยู่กับลมหายใจอะไรก็ได้ครับไม่จำเป็นจะต้อง
ฟังด้วย
อย่าใช้หัว
ไม่จำเป็นต้องเข้าใจคำพูดของมาร์ค
เพราะคลื่นเสียงคือพลังงาน
คลื่นเสียงให้มาร์กกระแทกเข้ามาที่เรานี่
อ๋อ
คลื่นเสียงคือพลังงาน
สบายๆเลยครับ
ถ้าคุณเอาหัวมาฟัง คุณฟังภาษา จิต อย่าใช้หัว ใช้ภาษาจิตก็คือใช้จิตในการสื่อสารรับฟังจิตของคุณจะเป็นตัวรับคลื่นของพลังเสียง พลังเสียงจะไปกระทบจิตและจิตจะเป็นผู้กำจัด จัดการกับคลื่นเสียงเข้าไปสู่ body และเป้าหมายของเสียงจะไปสู่ body ตรงที่คุณต้องการนั่นก็คือเข้าไปบำบัดรักษาทันที
อ๋อค่ะใช้คลื่นเสียง
มนุษย์ถูกกั้นด้วยความคิดความคิดคืออัตตาที่มาพูดถึงครับความคิด
คืออย่างนี้ต้องเหมือนคล้ายๆเนาะเหมือนเมื่อวานที่เราซื้อสอน เมื่อวานที่เราซื้อสอน
โซมันไม่มีความคิดไม่มีกำหนดไม่มีอัตตาไม่มีอะไร
หนูลี คุณรู้ไหมว่าคุณเจ็บปวดมาก คุณรู้ไหมว่าคุณเจ็บปวดมาก
จิตใจ
ใช่
ค่ะ
มันเจ็บปวดแล้วเป็นแบบไหนรู้ไหม มัน
ห่อเหี่ยว
อยู่อย่างนี้ค่ะ
ก็ใช่ใช่ช่วงที่ผ่านมาเป็นงั้นมันไม่มีไม่รู้ต้นเหตุ
มันก็อย่างนี้ นี่คือเป็นสิ่งที่แซดมากและเจ็บปวดมากหดหูห่อเหี่ยวอยู่ข้างใน
อืม
แล้วเราก็ ไม่เข้าใจ วิธีการนี้คือเราไม่เข้าใจว่าเราเป็นอะไรเราทำอะไร แต่จริงๆล่ะเราควรจะเข้าไปโอบกอดเขาเข้าไปรักเขา เข้าไปอาหารที่ดีที่สุดก็คือรักนะมีความสุขนะไม่กังวลนะไม่กลัวนะปลอบประโลมโซของเราปลอบประโลมจิตวิญญาณของเราหรือปลอบประโลมชีวิตแท้ๆของเราไม่ใช่ body ไม่ใช่เอา body เป็นเครื่องมือของอัตตา เข้าไปทำร้ายเขาหาเครื่องมือนั่นก็คืออาหารอารมณ์อะไรพวกนี้ ไปบีบคั้นเขาจนเขารู้สึกเจ็บปวดมากๆอยู่ข้างในการเจ็บปวดของเขาเขาไม่มีพลังเยียวยา body ที่เขาอาศัยอยู่หมายความว่าชีวิตจริงๆก็คือ soul คือพลังงานที่ pure ที่บริสุทธิ์แล้วมันอาศัย body เพื่อให้มันเรียนรู้โลกใบนี้แต่เรากลับไม่รู้กลับไปเอา body ร่างกายเนี่ยไปเยียวยาเขาอีก แบบหนึ่งนึงคือเราคิดว่ามันถูกแต่เขาหดหูห่อเหี่ยวเจ็บปวดอยู่ข้างใน The case of 40 and 5 and so hard yet nine enter in lung kai the very kiss no where they hand side the lottie of my hell the causal yet my heading of light yet heก็ say โอเคหายใจลึกๆผ่อนคลายให้สุดขีด ที่ love she and power I might not she and time message of law ใจนะเขารู้สึกที่ใจถูกถูกถูกโอ้ say her live up like in the very God see and so hand the very hand to all I can see the NC the carry upside and then not yet yet หายใจลึกๆหายใจลึกๆปล่อย โอ้ยโอ้ อ้ รู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไรครับสบายสบายนะพี่เวลามาบอกรู้สึกอะไรก็รู้สึก
ถ้าเรารู้สึกเราก็ตอบได้ทันที ถ้าเรารู้สึกปุ๊บเราไปที่หัวปุ๊บ
เราไปคิดว่ามันรู้สึกอะไร
มันไม่ใช่ความจริง
อ๋อ
มันไม่ใช่ความจริง
มันไม่ใช่ความจริง ความรู้สึกมีอยู่ทุกขณะปัจจุบันขณะรู้สึกอะไรนี่เขาถึงบอกว่าให้อยู่กับปัจจุบันขณะเฝ้าดูความรู้สึก ถ้าปัจจุบันขณะเรารู้สึกอะไรเราซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกเราไม่เอาความรู้สึกของเราไปตีเป็นมายาสมมุติหรือสมองคิดว่าเมื่อกี้เรารู้สึกอย่างนี้อย่างนี้นั่นผิด
อืม
ผิดหมดเลยค่ะมนุษย์ในโลกนี้
ชอบ
ผิดความเป็นจริง
คิดไปด้วยค่ะ
ค่ะ พอเราเป็นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความจริงนะคะความจริงไม่มีอะไรเลยเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ
อ๋อ
แต่พอเราเอาความไม่จริงไปปรุงแต่งหรือมายาสมมุติไปปรุงแต่งเราตีเรื่องมากมายแล้วสุดท้ายผลออกมาคือพลังงานที่เรารับเข้าไปในสู่ body หรือร่างกายของเรามันก็คือไม่ใช่ของจริง จิตวิญญาณไม่ได้อยู่กับความจริงจิตวิญญาณถูกบิดเบี้ยวไปด้วยความเป็นอัตตาตัวตนของมนุษย์
อืม
และใช้ชีวิตแบบ บอกตรงๆเห็นแก่ body เห็นแก่อัตตาเห็นแก่ตัวตนและไม่ได้นึกถึงชีวิตแท้ๆของที่เดินทางมาอยู่ในร่างกายนี้ body นี้ มันทำให้ชีวิตแท้ๆของเราถูกเบียดแล้วก็เจ็บปวดแล้วก็เป็นทุกข์จากภายในสู่ภายนอก
อืม
อวัยวะต่างๆ
มันเหมือนเอาอารมณ์ที่ไม่ดีโกรธเกลียดชอบไม่ชอบลงไปใน โซลที่มันไม่มีอะไรไม่ต้องการอะไรสบายนะครับไม่เป็นไรครับสบาย
โซเป็นธรรมชาติค่ะปล่อยนะคะปล่อยนะคะ
ปล่อยนะครับสบายครับไม่ต้อง
ปล่อยอย่าเกรงนะ
สบายแต่มาม่าไม่มีไม่นี่เลยครับไม่มี
ไม่เป็นไร
สบายครับทำใจสบาย ครับ อันนี้ดีท็อกออกจากจิตของเรา
เราเข้าไปที่ใจนะเข้าไปที่ใจแล้วเรารู้สึกว่า เราไปถึงที่ soul ของเราแล้วก็ happy กับ soul happy กับ soul เหมือนให้เขาโอเคถูกถูกถูก happy โอ้ย โอ้ย รู้สึกอะไรไหมคะ
บางเวลาก็รู้สึกเหมือนมันตื้นๆลื่นๆลื่นๆ
ปล่อยเลยดิ ใช่ไหมแม่
ต้องปล่อยออกมานะคะ
ปล่อยออกมาจะร้องก็ร้องจะอะไรก็อะไรก็
จะรู้สึกอะไรก็ปล่อยออกมา
ปล่อยออกมาเลยครับ
นี่มันเป็นคือการดีท็อกสิ่งที่เป็นพิษต่อจิตวิญญาณเป็นพิษต่อ
อารมณ์
body
ครับของเสียหรืออารมณ์ที่มันหมักหมม มาม่าเขาจะเข้าไปก็ดีท็อกที่พี่เมีย
ดีโอเคหายใจลึกๆแล้วก็คลายออกมาหายใจโอเค อีซ่าเมอร์ชีแอนซอสชิโอโลนโอโลนซิคดีเอาโอเค รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึก
เบา
เบาขึ้นค่ะ ใช่ไหมอะ
ไม่ <laughs> รู้สึกเลยไม่ต้องคิด
เดี๋ยวนะ
รู้สึกเบาสบายใจ
แล้วก็ตอนนี้นะมันเริ่มเข้า มันภาษา
อะไรไหม
เขาเรียกว่าการสั่งสมเริ่มมีแล้ว หมายความว่าการรักษาเนี่ยมันอาจจะรักษาครั้งเดียว อาจจะอยู่กับคุณพลังตัวนี้มันเข้าไปอยู่ในห้อง
เก็บไว้ในท้อง
เก็บเข้าไปเนี่ยมันก็จะอยู่กับคุณอ่ะ แล้วถ้าคุณดูแลเขาดีๆอ่ะพลังพวกนี้มันก็จะรักษาคุณไปเรื่อยๆแล้วคุณมีอะไรคุณก็โทรบำบัดไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็ตอนเนี้ยมัน the end of flower love see and power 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 power
มันเริ่ม
มันเหมือนคุณมีพลัง love
ได้แล้วใช่ไหม
ที่เราส่งให้คุณไปอยู่ข้างในแล้วแล้วคุณก็ จะต้องรู้สึกว่าคุณมีอะไรอยู่ break basic and second credit no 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 คุณไม่ต้องคิดอะไรแค่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณโอบอุ้มร่างกายและจิตวิญญาณของคุณให้มีความสุข
ค่ะ
แล้วคุณก็เริ่ม ดิ Because can be when the concern probably
สบายสบาย
favorite get the concern body has to put your hand the earth protocol man silver forward get อันนี้เราคุยกับเซลล์คุยกับจิตวิญญาณเพื่อให้เขาดูแลซึ่งกันและกันเพื่อให้มันเกิดการปลุกถ่ายพลังที่มัน อักเสบโรออกมาเพื่อให้ break section oh my head is the cancer point I home center the enzyme medical one ให้เราอยู่กับจิตวิญญาณของเราอยู่กับบ้านหรือ home love อยู่กับข้างในเราเสมอเสมอให้เรามีความสุข ความสุขเนี่ยจะเป็นตัวที่ค่อยๆเยียวยาที่ส่วนเสียของร่างกาย The came send body and the not can run with center with on the Thailand with the Genso head the world home medication and the salt silver preserved in the light in the good เราต้องทำจิตใจให้บริสุทธิ์มีความสุขอยู่เสมอเสมอ
แล้วพลังจะลงมารักษาเรา มันเหมือนกับว่าพี่เวลาคนเราถ้ามันมีความทุกข์มันไปอยู่ความคิดใช่ไหมพี่แต่ถ้าเกิดว่าพี่กลับมาดูแลอย่างที่มาบอกดูแลเราลึกถึงใจเราลึกลมหายใจหรือว่าใจเนี่ยให้มันเป็นเครื่องอยู่ พอมันเกิดภาวะอะไรแล้วเราเข้มแข็งมันจะตัดมาที่ตัวนี้
ช่วยเปิดที่เมื่อเช้าให้หน่อย
ตัวเมื่อเช้านี่นะ
เมื่อกี้ตอนเข้ามานะโอ้โหมันเรานึกว่าเราทำไม่ได้แล้วล่ะเพราะเขามันมีความหนึ่งกดดันสองกลัวกังวลโอ้โหความอะไรเยอะแยะไปหมด
ทำงานแล้ว เห็นไหมนั่งเครียดเลย
มันพอมันเรารู้มันเหมือนพอคลื่นที่ส่งมาเรารู้สึกแล้วว่าโอ้มันจะไหวไหมเนี่ยมันเหมือนว่าคืออยู่ตรงไหนก็รักษาได้เพราะมันเป็นพลังงานของคลื่นที่ไม่มีอะไรขวางคำว่าถ้าเรามีตัวตนเรารับพลังงานได้นิดเดียวและพลังงานเราอาจจะไม่ได้รับเลยแต่ถ้าเราเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยพลังเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่ไหลลื่นเข้าหากันและกันอยู่ตลอดเวลาเป็นหนึ่งเดียวกันอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้ามีเรามันขวางทุกอย่าง
เราก็คือความคิด
ค่ะ
ก็สมาธิของพุทธอยู่กับปัจจุบันก็คืออยู่กับหนึ่งขณะอยู่กับลมหายใจหนึ่งขณะมันก็ไม่อยู่ในความคิด
เดี๋ยวรอสกินนานสิฉันเร
สบายสบายกับเนี่ย
เอลเซบรูดิชโมไมมาตไรโซโฮมเลิฟยูสุโกชิการโรไซ Happy love โอ้ให้เรารู้สึกถูกต้องเหมือนมันไปซึมซับซึ่งกันและกันคลื่นพลังงานจะเข้าไปดูแล body oxide in the full love.